ถ้าแฟนเก่าของคุณเป็นคนมีอีโก้ ฉะนั้นเนี่ยเราจะทำไงดีครับนะให้คนมีอีโก้เนี่ยครับ กลับมาสนใจเรามากขึ้น อธิบายอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยครับคนมีอีโก้เนี่ยมีความไม่มั่นใจครับ ในตัวเองครับ เมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองมีความไม่มั่นใจ ก็จะพยายามปกปิดครับ ความไม่มั่นใจ พอปกปิดความไม่มั่นใจจะต้องทำไงดีครับต้องทำให้ดูว่าตัวเองเนี่ย ฉลาดครับ พอ เขาต้องพยายามทำให้ตัวเองดูฉลาด ดูเก่งดูเหนือคราวนี้พอคุณไปเถียงไปบอกว่าผิดจะทำให้คนมีโก้จะพยายามมีกำแพงกับคุณมากขึ้นครับเพราะงั้นเนี่ย คนพวกนี้สุดท้ายแล้วครับมันจะมาจบตรงนี้ครับ ต้องการการยอมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับกฎอันเดียวเลยถ้าคุณจะคุยกับคนมีอีโก้ เขาต้องการการยอมรับครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ